วิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยคุณ Krusirirat พรหมณี หน่วยการเรียนรู้ที่สาม หนูปลูกต้นไม้ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง พันธุ์พืชที่ควรรู้จักค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเราเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เป้าหมายการเรียนรู้ บอกวิธีการปลูกต้นไม้และประโยชน์ของการปลูกต้นไม้ ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกต้นไม้อย่างเหมาะสมและประหยัด ปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง แยกประเภทของพืชสวนและพืชไร่ได้อย่างถูกต้อง สอง บอกวิธีการปลูกและประโยชน์จากการปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกต้อง สาม สามารถปฏิบัติงานตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้องตามที่กำหนดให้ได้ สาม ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมเป็นอย่างดี และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น พันธุ์พืชที่ควรรู้จักค่ะ ผักสวนครัว ผักสวนครัวปลูกไว้เพื่อนำมารับประทานนะคะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็นส่วนที่ใช้เป็นอาหารค่ะ ดอก เช่น ดอกแค ดอกสโหน กะหล่ำดอกค่ะ ใบและลำต้นนำมาประกอบเป็นอาหารนะคะ เช่น คะน้า ผักชี ผักกาดหอมค่ะ หัวหรือรากนะคะ ที่เรานำมาประกอบเป็นอาหารค่ะ เช่น แครอท หัวหอม มันฝรั่งค่ะ ผลหรือฝักนะคะ มะเขือเทศ ฟักทอง ถั่วฝักยาวค่ะ ซึ่งผักสวนครัวเรานำมาประกอบเป็นอาหารนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันค่ะ โดยใช้ดอกนำมาประกอบเป็นอาหารนะคะ ใบและลำต้นค่ะ แล้วก็ใช้ผลหรือฝักนะคะ แล้วก็ใช้หัวหรือรากนำมาประกอบเป็นอาหารค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีอายุยืนยาวปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตได้ทุกปีตามฤดูกาลนะคะ ชิ้นในที่ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เช่นส้ม มะม่วง มังคุดทุเรียนค่ะ ต่อไปค่ะเป็นพืชไร่นะคะที่เรานำมาปลูกนะคะ เช่น ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลและส่วนต่างๆของต้น เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เป็นพืชอายุสั้นชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ทนต่อโรคและแมลง ไม่ต้องดูแลมากนะคะ เช่น ถั่วเหลือง ธัญพืช มันสำปะหลัง ฝ้ายค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับปลูกขึ้นเพื่อทำให้เกิดความสวยงามค่ะ ในบริเวณต่างๆ เช่น รอบบ้าน ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ไม้ดอกและไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกมีอะไรมั่งคะ เช่น ชบาค่ะ กุหลาบ ส่วนไม้ประดับนะคะ ด่างพลูด่างนะคะ แล้วก็เฟิร์นค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบคำถามค่ะ ผักชนิดใดนำใบและลำต้นมาประกอบเป็นอาหารคะ หนึ่ง ฟัก สอง ขิง สาม คะน้า นักเรียนว่าข้อไหนคะที่เรานำใบและลำต้นมาเป็นอาหารคะ เก่งมากค่ะ คะน้านั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์จากไม้ดอกและไม้ประดับ ข้อหนึ่ง เพื่อลดมลภาวะในอากาศ สอง เพื่อนำมารับประทาน สาม เพื่อความสวยงาม นักเรียนคิดว่าข้อใดไม่ใช่ประโยชน์จากไม้ดอกและไม้ประดับคะ เก่งมากค่ะ เพื่อนำมารับประทานนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับส่วนใหญ่นะคะ ปลูกเพื่อลดมลภาวะในอากาศ และก็เพื่อความสวยงามค่ะ ท้ายสุดแล้วนะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนเรื่องพันธุ์พืชที่ควรรู้จักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ